น้องหลายหลายข่อยก็เลยบ่ได้พาพวกเจ้าไปถึงยากเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะยายเราสิได้แล้วว่ามันทันได้แก่ยายปาดแล้วเอาไว้แต่กินเอาไว้แต่มันแก่ได้ยาย
แค่เป็น
เอายายมาเฮ็ดงานนำ
ดอกมัน
ยายป่องมาเฮ็ดงานนำคนขอนแก่นเนาะยายเนาะยายคนขอนแก่นคนมันจ้า บัดนี้มันก็เละเด้อบัดยองจังซั่น ก็คือปาด เดี๋ยวสิพายางเบิ่งเนาะค่ะอันนี้ก็กระเทียมโทนถึงกระเทียมอันนี้ มันหลายแฮงพี่น้องก็เลยบ่ได้พาไปเนาะค่ะเนาะเลยบ่ได้พาไปป่า หายเดียวเดียว หายเดียวเดียวอันนี้ก็ผัก อันนี้ก็ผักเอ่อ wintercress มีสุแนวเด้อพี่น้องอยู่เฮียนนี่มีสุแนว บักลากมาเล่นข้างนอกติลูกออกมาบ่ได้ได้เห็บทีละสี่ห้าตัวสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าป้าก่อน สวัสดีครับป้าป้าใหญ่ๆลูกคอยเป็นพระเอกลิเกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย จักเบ็ดจักคอน โอ้ยอีแม่สิเป็นวินแทน เบิ่ง อยู่นี่เพิ่นสิเอาเรือไปพายก็พอมันจักสิได้คืนมาเป็นคนบ่ พี่น้องเอ้ย อีหลีจักสิได้คืนมาเป็นคนบ่ พอก็ลอยน้ำเก่งๆพี่ย้ายดอกหลายๆมึงเนี่ยแม่นเหมิดเด้อพี่น้องนี่อุ้ยย้ายทางนี้ดอกหลายๆเซามาพี่ อันนี้ดอกลาย วุ่นวายพายหมอแบดคือเก่าคนผู้เก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย สวยๆงามๆคือเก่าจ้าอยู่บ้านก็หลายพี่น้องค่ะเอามาหลายก็จะกินบ่ทันเนาะ เอามาหลายก็กินบ่ทัน
เอาใบมันไปทำไมเนี่ย
เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยอันนี้ก็กระเทียมโทนอยู่สวนข่อยนี่ไปหมดแล้ว นี่มีแต่กระเทียมโทนพุ่นข่อยโกยไปทิ่มมื้อนะ
ดอกที่
ดอก
มึงตัดใบออกเลย
กระปาดเลยนั่นมีดปาด ไม่
เอายอดกูกับไปน้ำถึงตัวนี้
เอา <laughs> ถึงเพียงพี่น้องเอ้ย